ทีนี้ไปดูเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับที่จังหวัดพัทลุงก็มีการสนับสนุนสำรวจ และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่การท่องเที่ยวแบบชุมชนบ้านนาบอนล่องเรือตามสายน้ำมุดถ้ำอัญมณีชมความสวยงามหินงอกหินย้อยที่ภูเขามุสิขาครับ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนำภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องครับโดยเฉพาะกลุ่มภาคธุรกิจการท่องเที่ยวโรงแรมลงพื้นที่หมู่ 8 บ้านนาบอนตำบลคลองเฉลิมอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงครับซึ่งที่นี่ได้มีการจัดกิจกรรมสำรวจแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของชุมชน ล่องเรือตามสายน้ำมุดถ้ำอัญมณีชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยภูเขามุสิขา กิจกรรมเริ่มออกเดินทางด้วยการพายเรือไปตามลำน้ำในหมู่บ้านนาบอนระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรครับช่วงแรกก็ไหลตามน้ำและมีบางช่วงที่น้ำตื้นก็ต้องลงจากเรือลากเรือในข้ามสันทรายพายเรือตามกันไปเรื่อยๆครับจนมาถึงปากทางเข้าถ้ำอัญมณีจากนั้นก็ต้องช่วยกันแบกเรือข้ามเขื่อนกั้นน้ำไปลงหน้าถ้ำอย่างที่เห็นตอนนี้นะครับตรงจุดนี้ก็จะมีผู้นำทางอธิบายพายเรือในถ้ำรวมถึงข้อระมัดระวังและข้อปฏิบัติต่างๆครับ
ซึ่งภายในถ้ำนะคะก็เปรียบเสมือนเส้นทางเจาะเป็นอุโมงค์ใต้ดิน มีหินงอกหินย้อยที่มีความงดงามตลอดสองข้างทาง ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร เมื่อพายเรือไปสุดทางก็จะต้องพายเรือกลับด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าถึงความสวยงามของถ้ำในมุมกลับกัน มีเงาที่ผนังถ้ำเป็นรูปผู้หญิงผู้ชาย เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยความมืด ภาพบางภาพอาจทำให้เกิดจินตนาการไปได้หลากหลายรูปแบบนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคือความสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่รอนักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสค่ะ
นี่ก็เป็นการท่องเที่ยวล่องเรือตามสายน้ำมุดถ้ำอัญมณีนะครับที่นี่ก็ไปชมความสวยงามของหินงอกหินย้อยนะครับชื่อว่าภูเขาสิมุขานะครับ
ค่ะ ชื่อก็เพราะด้วยนะคะ <laughs>
ครับ